มาพี่น้องค่ะ กินน้ำยา กินขนมจีนน้ำยากะทิน้ำยายน้อยจ้ะ อื้อหือเทให้หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าดสิกินเบิดอยู่บ่ละขึ้นหลายแท้ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องไปเบิดสุคู่สุคน แซ่บๆกันเลย กินเบิดอยู่บ่ละพี่น้องค่ะ หลายแท้ อื้อหือผัก ผักกาดเฮา ผักกาดที่ยายน้อยมักอะไรที่พี่น้องเอ้ย อืม <coughs> กินปุ๊บก็เลอะปั๊บรดพี่น้องเลย ผักไอ้เนี่ย ยายน้อยเอามาตั้งแต่บึงกาฬยายน้อยเอามาปลูกไว้ ไม้มิ้น ไอ้สะระแหน่สะระแหน่ต้นเนาะบ้านนอกของเพิ่นฮ้องสะระแหน่ต้น แซ่บยายน้อยมักกิน ยายน้อยเอามาปลูกไว้พี่น้องค่ะ มาปลูกไว้ที่กรุงเทพ อืม ได้กินเพื่อละชื่นใจ กินกับหยังก็แซ่บผักอันนี้ค่ะ ตระกูลเดียวกับสะระแหน่หั่นแหละแต่มันเป็นสะระแหน่ต้น น้ำยาขนมจีนเฮ็ดเองพี่น้องค่ะ เฮ็ดไปขาย เชื่องไว้สูตรหนึ่ง เชื่องไว้ถุงหนึ่ง <laughs> ลูกค้ามาถามตัวว่าเบิดแล้ว <laughs> อันสั้นก็บ่ได้กิน <laughs> ลูกค้าสิมาญาติเอาอีก <laughs> ลูกค้าถามหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว แท้แน่ <laughs> โมเมนต์โมเล่นแท้แน่เรื่องจริงเนี่ย ยายน้อยตัวลูกค้ามาหมดแล้ว <laughs> เขาสั้นบ่ได้กินพี่น้องค่ะ สั้นบ่ได้กิน งวดที่แล้วคือกัน อุตส่าห์เอาเสื่องไว้สุดหนึ่ง ย่างมามาเห็นแม่เอาให้หนูซะว่าซั่น ยายน้อยเอามาปลูกไว้ขยายพันธุ์เอา ขยายพันธุ์เพิ่นปลูกง่ายง่าย ขายของที่แรกหันเงียบเงียบ วันนี้วันพระ ยายน้อยนึกว่า บ้าว่าเป็นอะไรเนาะมื้อนี้วะ แต่กับข้าวยายน้อยหันจังได๋ก็เบิดว่าบุญบาปเบิดทุกมื้อ มื้อนี้เฮ็ดหมูพวงไปหลายอยู่ได้สิบหกเอ่อหกสิบพวง หกสิบ ปลาทอดปลา ปลาพวงอีก หกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่ากับปลาพวง เบิดปลาพวงก็เบิด แซ่บเลยน้อยมากิน แต่เห็นเขาเจ้าบอกว่ามันเป็นยาหลาย เขาเจ้าบอกว่านำเข้าจากจีนเห็นยาหลายเขาเจ้าบอก สารเคมีตกค้างหลาย ยายน้อยมักกินไหมโอ้ยยายน้อยกินมาตลอดนี่พักอันนี้ค่ะ มาตั้งแต่บ้านเฮาแซ่บ กินกับผัดหมี่กินกับผัด กินกับขนมจีนกินกับพันปลา เห็นของคนอื่นเห็นเห็นคลิปคนอื่นโฆษณาเข้าบึ้มบึ้มคลิปยาวคลิปสั้น คลิปตัวนี้แตกแสนแตกล้านแตกซ้ำใดก็บ่ดีใจดอกพี่น้องเอ้ยโฆษณาก็บ่เข้า บ่แม่นบ้านแดงเด้อ บ้านแดงหันเข้าอยู่ บ้านอื่นค่ะพี่น้องค่ะ เอาเรื่องบ้านอื่น อาบน้ำสระผมก็เลยปล่อยผม ยายน้อยจะเป็นคนปล่อยผมมาได้ หงุดหงิดขนาดยาวซ้ำยังหงุดหงิดแล้วพี่น้องไง เพราะยายน้อยเป็นคนเฮ็ดเวียกอยู่ตลอด ผมนี่ผมนี่จะปล่อยบ่ได้เลย เฮาเฮ็ดเวียกเฮาเฮ็ดของขาย ถึงบ่เฮ็ดของขายก็มัดตลอดติด อืม แซ่บพี่น้องค่ะ เฮ็ดขายให้ลูกค้ากินนี่บ่อายลูกค้าเลยแหละแท้ได้ยายน้อยเว้าตรงๆเลย ยายน้อยบ่อายลูกค้าเลย บ่แม่นว่าย่องตัวเองดอกเรื่องจริง บางทีเขาซื้อมากินบ่ได้ เขาเจ้าใส่พริกแกงหลายโพด <coughs> อืม คลิปป้าป้าอยากกินไอติมไปยุดอยู่สี่ล้านสี่ ยุดอยู่สี่ล้านสี่ อีกคลิปหนึ่งหันไปยุดอยู่สี่ที่ล้านสามล้านเก้า ลงคลิปกับจักวันๆจักสิลงอย่างนักหนาเนาะ อีกอย่างเขาถ้าเฮ็ดของขายนะพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลา จักอยากลงคลิปจักเฮ็ดของขาย อืม ครับ น้ำยาขนมจีนมื้อนี้ลงโตเป๊ะ แม้แต่โฆษณาก็ทอดออก เฟซบุ๊ก แม้แต่โฆษณาก็ทอดออก เดี๋ยวนอนกันสิคู่สู้ไปจากตังหนึ่ง ถ้าบ่คือแล้วก็ย่าเมื่อ ถ้าผ่านกับผ่านถ้าบ่ผ่านก็ สู้อีกจากตังระยะ ฮู้ว่าเขามักกิน ซื้อมาไว้ให้ตลอด ฮู้ว่าเขามักกิน ฮู้ว่าเขามักกินน้ำเต้าหู้ ซื้อน้ำเต้าหู้มาไว้ให้น้ำเต้าหู้นี่ซื้อมาตักเอาฟอง ตักเอาฟองเต้าหู้มา แซ่บ ฮู้มักกินหยัง สรรหามาให้กินพี่น้องค่ะ การที่เรามีผัว เขาสินั่งดูแลเขาทุกอย่างป่านเด็กน้อย เฮ็ดกับข้าวมาประเคนใส่หน้า เสื้อผ้าก็ต้องซักให้ใส่ อยากกินอย่างนั้นแต่มาประเคนมาให้ ที่ผ่านมาหันเจอแต่แบบนั้น อืม แต่อันนี้หัน ถึงว่าสิเป็นผู้เฒ่าก็จริง บ่ได้ยากนำ เรื่องกับข้าวกับปลาของเรานี่บ่ได้ยากนำเรา เราหากินอยู่พู้นแหละอยู่บ้านเราอยู่ตึกเราพู้นแหละ สำหรับของเฮานี่ เฮามักหยังฮู้ว่าเฮามักแตงโมซื้อมาให้ ทีละสองหน่วยสามหน่วย ซื้อมาแช่ตู้ไว้กินยังบ่ทันเบิด ยังคาอยู่ตู้ซื้อมาอีกละสองหน่วย เฮ็ดคลิปก็คือคลิปค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดคลิปมันก็คือคอนเทนต์มันก็คือการแสดง เรื่องจริงบ่มีผู้ใดเป็นแบบนั้นดอกแม่นบ่ แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะอิ่ม <laughs> สวัสดีจ้า แซ่บๆเลยค่ะ